สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาไล่เลียงหา ตัวเลขมาเพิ่มเติมให้นะครับ หาตัวเด่นนะครับเจาะตัวเด่นให้ลาวพัฒนานะครับในวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนนะครับลาวพัฒนาก็ลงไป แล้วคลิปหนึ่งนะครับ ในวันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับ ก็ได้มาที่ สามสูตรนะครับสามสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรร้อยสองครั้งแล้วก็หน่วยบนนะครับได้หกเจ็ดแปดนะครับ สูตรที่สองนะครับ ร้อยหนึ่งครั้งสิบบนสองครั้งแล้วก็หน่วยบน หนึ่งครั้งนะครับก็ได้ที่แปดเก้าศูนย์นะครับแล้วก็สูตรที่ใช้หน่วยบนเป็นตัวเดินเลยก็ได้แปดเก้าศูนย์นะครับชนสองสูตรก็คือแปดเก้าศูนย์ ถ้าชนสามสูตรเลยก็คือแปดตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีสูตร มาเพิ่มเติมให้อีกสองสูตรนะครับไม่ใช่สองสูตรนะครับสูตรนี้นะครับสองสูตรนี้ สองสูตรนี้นะครับมันมาชนที่แปดกับศูนย์นะครับก็มาชนที่แปดกับศูนย์ สองสูตรนี้นะครับ ก็มาชนที่แปดกับศูนย์ อีกสองสูตรนะครับอีกสองสูตรที่เอามาให้ชมก็ ชนที่แปดกับศูนย์นะครับคู่นี้ก็แปดกับศูนย์นะครับ ก็ ไม่รู้จะมาหรือไม่มานะครับมันมาชน แบบ ถือว่าถ้าเราชนจริงๆก็คือได้ตัวเดียวคือแปดนะครับแปด แปดเด่นสุดคือมาทุกสูตรมีแปดให้เห็นนะครับ แล้วก็มีหลายสูตรก็มีแปดให้เห็นนะครับมีแปดตัวนี้แหละครับ มีแปด เราจะวางไว้ที่หลักหน่วยนี้ในสูตรนี้นะครับแปด นะครับถ้าแปดมาอีกนะครับมันจะมาอยู่ หรือจะมาตัวเบิ้ลตัวตัวเบิ้ลอีกเหมือนเดิมคือแปด แปดไหมนะครับแปดเด่นมาก มีทุกสูตรเลย แปด แปดก็เป็นได้เก้า เก้าก็เป็นได้ศูนย์ ศูนย์ก็เป็นได้ ตัวเบิ้ลตัวเบิ้ลนะครับตัวเบิ้ล มีสิทธิ์มาอีกเหมือนกันนะครับมีสิทธิ์มาอีกเหมือนกัน แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับเพราะแปดอยู่นี้ก็มีอยู่นี้ก็มีอยู่นี้ก็มีหลักหน่วยก็มี นะครับก็คง หนีไม่พ้นแปด แปดนี่แหละเป็นตัวเด่นสุดนะครับเป็นตัวเด่นสุด มันออกไปแล้วนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแปด แปดนะครับเป็นบนนะครับวันนี้ก็อาจจะมาล่างก็ได้ หรือจะอยู่ที่บนอยู่เหมือนเดิม ก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นไปได้ ไม่มีอะไรแน่นอนกับลาวพัฒนานะครับ ก็ มีสูตรที่ อีกหนึ่งสูตรหมื่นพันร้อยนะครับสูตรหมื่นพันร้อยที่เคย นำมาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ในสูตรหมื่นพันร้อยนะครับการคำนวณนะครับหมื่นพันร้อย ลบหนึ่ง ก็ได้ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดติดแปดให้เห็นอยู่เหมือนกันก็มีติดแปด นะครับแล้วก็มี ห้า หก เจ็ด แปดนะครับไม่ไปถึงเก้าถึงศูนย์นะครับสูตรนี้ก็ จบที่แปด ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแสดงว่า ตัวชัวร์ๆคือหก เจ็ด แปดที่ชนนะที่ชนคือสูตรนี้ชนหก เจ็ด แปดชนสามตัว นะครับชนสามตัวหก เจ็ด แปด ชนที่สามตัวก็มีโอกาสนะครับฉะนั้นหก เจ็ด แปดก็มีโอกาสมานะครับผมจึงอยากในวันนี้ก็จึงอยากหาสูตรที่ไม่ใช่หก เจ็ด แปดมาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับเพื่อจะเป็นตัวอาจจะเป็นตัวเพิ่มเติม มา มาติดกับแปดนะครับเพราะแปด จับแล้วได้แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์นะครับ มันจะมีแปดอื่นอีกไหมนะครับมีตัวเลขตัวอื่นไหมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดได้ห้า แปดแล้วนะครับเป็นตัวเด่นที่สุดในตรงนี้นะครับซึ่งผมยังไม่ได้ขีดนะครับวันนั้นก็ ขีดไปตรงแค่ตรงนี้ขีดจับไปตรงนี้ให้ขีดโยงแค่นี้นะแต่ว่าตัวเลขจริงๆก็ยังไม่ได้ขีดนะครับก็ ขีดให้ก็แล้วกันว่าเด่นที่แปดนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็คอมเมนต์ว่าเด่นแปดมันก็เด่นแปดนี่แหละครับเพราะว่าชนทุกสูตรนะครับชนทุกสูตร แต่ว่าตัวจับคู่ที่ให้คือหกกับเจ็ด มันจะมาด้วยไหมหรือแปดนี่แหละหก เจ็ด แปดจะมาจับคู่ด้วยได้ไหม นะครับก่อนไปรับชมสูตรอื่นที่ไม่ใช่แปดนะครับก็ฝากคำเตือนก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรที่ ไม่ใช่แปดนะครับลาวพัฒนาเป็นสูตรที่ ต้องการสูตรที่ไม่ใช่แปดนะครับ สูตรที่ไม่ใช่แปด นะ สูตรแรกนะครับสูตรแรกก็จะเป็นสูตรนี้นะครับสูตรนี้ งวดก่อน นะครับ งวดก่อนหนึ่ง สอง สามมันไม่มานะครับงวดหนึ่ง สอง สามไม่มา งวดนี้นะครับสอง สาม สี่นะครับมันไม่ใช่แปดนะครับก็เลยสอง สาม สี่ มีปรากฏตัวให้เห็นอยู่นะครับสูตรที่ไม่ใช่แปดนะครับอ่ะ จะขออนุญาตเขียนสูตรที่ไม่ใช่แปดไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับ สูตรที่ไม่ใช่แปดมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สอง สาม สี่นะครับอันนี้ไม่ใช่แปดนะครับ เราจะหาตัวเด่นอีกกลุ่มหนึ่งให้ท่านผู้ชมนะครับ อีกสูตรหนึ่ง อยู่ในเอ่ย อันนี้ แปดไหมแปด อ่า ไม่ใช่แปดนะครับเราจะหาเอาเฉพาะ มาให้ชมก่อนที่ไม่ใช่แปด โอเคนะครับ อันนี้เอานี้สามตัว อันนี้ก็สามตัวนะครับตัวนี้ก็สามตัว ซึ่งก่อน งวดก่อนก็มาที่สี่นะครับงวดนี้สามสี่ห้านะครับงวดนี้สามสี่ห้า ก็จะเอามาชนไปฝั่งนี้แหละนะครับสาม สี่ห้านะครับ สามสี่ห้า อีกสูตรหนึ่งนะครับงวดก่อนได้สี่ห้าหกนะครับงวดนี้ได้ สี่ห้าหกตัวเดิมนะครับไม่ใช่แปดนะครับ สี่ห้าหก แต่มีชนเขากับกลุ่มนั่นคือหกอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรก็เอาไว้นะครับ เอาไว้ อันนี้ก็ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดนะครับเลยลึกไปถึงเจ็ดเลย นะครับสูตรนี้ และสูตรนี้นะครับสุดท้ายที่จะไม่ให้ดูนะครับงวดก่อนได้งวดก่อนได้แปดเก้าศูนย์มาแปดนะครับงวดนี้หนึ่งสองสามสี่ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ นะครับถ้าเรามองทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรนี้นะครับสาม สี่ นะครับสาม สี่ถือว่าเป็นตัวเด่นนะครับสาม สี่ อ่า สาม สี่ สาม สี่ อ้าวไม่ใช่ดิในสาม สี่อันนี้สี่ ห้า สี่ ห้า สี่ ห้าอันนี้สาม สี่ สี่ นะครับ สี่เป็นตัวเด่นที่สุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเต็มเลยนะครับ แล้วมีตัวรองคืออะไร สองมีสองสูตรสาม หนึ่ง สอง สาม อ่าสาม มีสาม สี่เต็ม ห้า ห้าก็มีสาม หนึ่ง สอง สาม หก หกมีหนึ่ง นะครับ ก็จะมีสาม สี่ ห้า นะครับสาม สี่ ห้า ก็เอาทั้งสามตัวนี่แหละนะครับสาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้า ลองไปจับกับแปดอีก นะครับเอามาจับใส่อีกนะครับ สาม สี่ ห้า มันจะได้อะไรสาม นะครับจับเพิ่มเติมก่อนเดี๋ยวค่อยไปตัดอีกรอบหนึ่งนะครับค่อยไปตัดให้มันเด่นอีกรอบหนึ่งตัดให้เด่นมากที่สุดอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ สาม สี่ ห้า ตัวเน้นอ่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกเลขอีกกลุ่มหนึ่งก็จะได้ สาม สี่ ห้า ครับตอนนี้มีอยู่สามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเป็นหก เจ็ด แปดกลุ่มที่สอง แปด เก้า ศูนย์ โดยเฉพาะแปดกับศูนย์ นะแปดกับศูนย์นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นสาม สี่ ห้า นี่เราจะไขว้กันยังไง นะครับจะไขว้ให้ จะไขว้ให้ แปด แปดนี้ผมลงไว้ที่แปด เก้า ศูนย์นี้ลงไว้ที่หน่วยบนนะครับลงไว้ที่หน่วยบน นะครับลงไว้ที่หน่วยบนส่วนหก เจ็ด แปดนี้ก็สลับกันมาจะเป็นสิบกับสาม สี่กับสาม สี่ ห้า สลับกันเป็นสิบบนนะครับว่า จะมาคู่กับแปด เก้า ศูนย์นี่ นะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับหก เจ็ด แปดนี่จับไปแล้วหมดแล้วนะครับเก้าตัวเก้าชุด อันนี้เป็น บนกับล่างนะครับชุดที่สอง สาม สี่ ห้า ก็จะมาจับกับแปด เก้า ศูนย์นี่แหละนะครับแปด เก้า ศูนย์นี่แหละ นะครับ แปด เก้า ศูนย์ ก็จะได้อีกเก้าชุดเอ่อเก้าชุดเหมือนกันมันก็จะเยอะอยู่นะครับก็จะเยอะอยู่ฉะนั้นเราจะจับเลยไหมนะครับหรือไม่ต้องจับมัน เอาไว้เป็นหลักร้อยก็แล้วกันเนาะ เอาเป็นหลักร้อยก็แล้วกันนะครับสาม สี่ ห้า นะครับแต่ถ้า จะจับไว้ก็ดีนะครับจับไว้ก็ดีกันเผื่อว่า แปดมาเป็นเลขเด่น มาที่หน่วยเลยมันก็จะเพิ่มจะเพิ่มอ่ะจะเพิ่มเป็น สาม แปดนะครับจับแปดตัวเดียวนะครับ สี่ แปด ห้า แปดนะครับเผื่อว่าแปดตัวนี้ บรรดาทั้งหมดนี้มันชนที่แปดนี่ชนตัวเดียวมาเป็นหน่วยบนตามตามสเต็ปนี้ นะครับแล้วก็ อันนี้มาแล้วคือแปดมาแล้วตัวแทนเข้ามาแล้วเหลือสาม สี่ ห้าที่ยังไม่มาก็จะมาจับเป็น หลักสิบเพิ่มนะครับหลักสิบเพิ่มเป็นสาม แปด สี่ แปด ห้า แปด ฉะนั้นแปดก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวเน้นที่แปดนะครับ ตัวเน้นตัวเน้นนะครับตัวเน้น ก็เป็นสาม แปด สี่ แปด ห้า แปดนะครับ สาม แปด สี่ แปด ห้า แปดนี่คือตัวที่จะมาจับเพิ่มนะครับ ก็เป็นสองแนวทางนะครับเป็นสองแนวทางถ้า ถ้าหก เจ็ด แปดตัวนี้ไม่มาเป็นสิบนะสาม สี่ ห้าก็จะมาแทน มาเสียบแทนเป็นหลักสิบแทนนะครับ ถ้าถ้ากลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ไม่มาเป็นหลักสิบนะครับหก เจ็ด แปดนี่ไม่เป็นหลักสิบ หรือแปดมาเป็นตัวเด่นชุดเดียวเลยแปดตัวเด่นวางไว้เลยที่หน่วยนะครับวางที่หน่วยนะครับแต่ก็ต้องกลับด้วยนะครับผมก็คือวางไว้ตามสูตรเฉยๆนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับเอาสาม สี่ ห้ามาจับเลย ถ้ามันเป็นเลขเด่นก็จะมานี่เลยนะครับก็จะมาออกที่สาม แปด สี่ แปด ห้า แปดทันทีนะครับ ทันทีเหมือนกัน นะครับโดยหลักร้อยที่จะมาจับกับสาม แปดนะครับ เอาผมจับแบบนี้ก่อนนะครับ สาม สี่ ห้านี่เป็นร้อยนะครับ หก แปด หก สาม หก แปด อ่าก็จะจับร้อยไปตรงฝั่งนี้นะครับอ่ะ จับไปดี อ่าสาม หก แปด อ่าจับร้อยให้ดูนะครับ สี่ หก แปด ห้า หก แปด สาม เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด สาม แปด แปด สี่ แปด แปด ห้า แปด แปด มีแปด เก้า มีแปด ศูนย์ นะครับคงจับให้หมดเลย นะครับสาม แปด เก้า สี่ แปด เก้า ห้า แปด เก้า สาม แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ อ่า แล้วนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอ่าที่สามแปดนะครับก็จะเป็น หก สาม แปด เจ็ด สาม แปด หก สี่ แปด เจ็ด สี่ แปด อ่าเยอะเลยนะครับเยอะเลย ก็ไม่เป็นไรจับให้ดูก่อนนะครับหก ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด นะครับ มีตัวกันไหม มีตัวกัน นะครับ ก็จะคือแปดนี่แหละ แปด สาม แปด แปด สี่ แปด แปด ห้า แปด นะครับโอ้หลายชุดเลยกี่ชุดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สาม ยี่สิบสี่อ่าสามตัวยี่สิบสี่ชุดนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนมันกลับไปกลับมากันบ้างมันต้องมีละนะครับ หก สี่ แปดอ่านี่ไงสี่ หก แปดมันก็ชนนะครับ อ่ามีชนกลับไปกลับมานั่นแหละนะครับก็ ก็ไปเลขกลับไปกลับมานะครับกลุ่มหนึ่งนะครับก็ จับเพื่อให้มันรอบคอบว่าจับทั้งหมดนะครับจับทั้งหมดเมื่อกี้ไม่ได้จับทั้งหมดนะครับบางท่านก็ว่ามันไม่เข้าที่จริงมันเลขเข้าทั้งสามสูตรนะครับเลขมาทั้งสามสูตรวันนี้จะมาแปดจะมาเป็นตัวเด่นไหมนะครับถ้าไม่มาเป็นตัวเด่นก็จับคู่ก็คงจะไม่พ้นไม่หนีไม่พ้นตรงนี้นะครับถ้าแปดมาที่หน่วยวางไว้ก็คือ หก แปด เจ็ด แปด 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 สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด นะครับหลักร้อยก็ไปเลือกช็อปเอานะครับจับไว้ให้แล้วนะครับเลือกช้อปปิ้งเอาว่า เราจะเอาตัวไหนเป็นหลักร้อยนะครับก็แนวทางก็ตามที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับอันนี้คือ ลาวพัฒนานะครับในวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องนะครับเพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูทั้งหน้านะครับทั้งดูทั้งหน้ากระดาษนะครับ ขยับให้นะครับขยับกล้องให้ อาจจะเยอะอยู่นะครับอ่ะ เอาเฉพาะที่เป็นตัวจับไปให้แล้วนะครับเพื่อบางท่านจะได้ แคปหน้าจอไว้นะครับไว้ดูไว้พิจารณา ในห่วงวันจันทร์นะครับ จะเอาตัวในตัวเด่นถ้าท่านมีสูตรอยู่นะครับก็เอาไปตัดไปชนกันนะครับไปตัดไปชนกันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ นำเสนอให้ท่านผู้ชมไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ